พระวาจาประจำวันศุกร์ที่ 26 มีนาคม 2021 สัปดาห์ที่ 5 เทศกาลมหาพรต บทอ่านจากหนังสือประกาศกเยเรมีย์ ข้าพเจ้าได้ยินเสียงหลายคนซุบซิบว่า ความหวาดกลัวอยู่โดยรอบมาแล้ว จงกล่าวหาเขา พวกเราจงกล่าวหาเขาเถิด มิตรสหายทุกคนของข้าพเจ้า คอยเฝ้าดูความล่มจมของข้าพเจ้า พูดว่าเขาคงจะยอมถูกหลอกลวง แล้วเราจะเอาชนะเขาได้ และจะแก้แค้นเขา แต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงอยู่ข้างข้าพเจ้า เหมือนนักรบทรงพลัง ดังนั้น ผู้ข่มเหงข้าพเจ้าจะสะดุดล้ม จะเอาชนะข้าพเจ้าไม่ได้ เขาจะต้องอับอายมาก เพราะไม่ประสบความสำเร็จ ความอัปยศอดสูของเขาจะคงอยู่ตลอดไป ไม่มีวันถูกลืม ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าจอมจักรวาล พระองค์ทรงทดสอบผู้ชอบธรรม ทรงสำรวจใจและจิต ขอโปรดให้ข้าพเจ้าเห็นว่า พระองค์ทรงลงโทษเขา เพราะข้าพเจ้าได้ทูลเสนอคดีของข้าพเจ้าให้ทรงทราบแล้ว จงร้องเพลงถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า จงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์ทรงช่วยชีวิตของผู้ขัดสน ให้พ้นมือของผู้ทำความชั่วร้าย พระวรสารบุญยร เวลานั้น ชาวยิวหยิบก้อนหินขึ้นจะขว้างพระองค์อีก พระเยซูเจ้าจึงตรัสกับเขาว่า เราได้แสดงกิจการที่ดีหลายอย่างจากพระบิดา แล้วท่านจะเอาก้อนหินขว้างเรา เพราะกิจการใดเล่า ชาวยิวตอบว่า พวกเราจะเอาหินขว้างท่าน ไม่ใช่เพราะกิจการที่ดี แต่เพราะท่านพูดดูหมิ่นพระเจ้า ท่านเป็นเพียงมนุษย์ แต่ตั้งตนเป็นพระเจ้า พระเยซูเจ้าตรัสว่า มีเขียนไว้ในธรรมบัญญัติของท่านทั้งหลายว่า เราได้กล่าวว่า ท่านทั้งหลายเป็นพระเจ้า พระคัมภีร์เรียกผู้รับพระวาจาของพระเจ้าว่าเป็นพระเจ้า และพระคัมภีร์จะลบล้างไม่ได้ พระบิดาทรงบันดาลให้เราศักดิ์สิทธิ์ และทรงส่งเรามาในโลก แล้วทำไมท่านทั้งหลายจึงกล่าวหาว่าเราพูดดูหมิ่นพระเจ้า เมื่อเราพูดว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า ถ้าเราไม่ทำกิจการของพระบิดาของเรา ท่านก็อย่าเชื่อเราเลย แต่ถ้าเราทำ แม้ว่าท่านทั้งหลายไม่เชื่อเรา อย่างน้อยก็จงเชื่อในกิจการที่เราทำนั้นเถิด แล้วท่านจะรู้และเข้าใจว่าพระบิดาสถิตในเรา และเราอยู่ในพระบิดา คนทั้งหลายพยายามจะจับกุมพระองค์อีก แต่พระองค์ทรงเลี่ยงพ้นจากเงื้อมือของพวกเขาไปได้ พระองค์เสด็จข้ามแม่น้ำจอร์แดนอีกครั้งหนึ่ง กลับไปยังสถานที่ ซึ่งแต่ก่อนนั้นยอห์นได้ทำพิธีล้าง พระองค์ทรงพำนักอยู่ที่นั่น ประชาชนมาเฝ้าพระองค์ พูดว่า ยอห์นไม่ได้ทำเครื่องหมายอัศจรรย์อะไรเลย แต่ทุกสิ่งที่ยอห์นกล่าวถึงชายคนนี้ ก็เป็นความจริง และที่นั่นหลายคนเชื่อในพระองค์ ข้อคิด คำเทศของประกาศกเยเรมี ทำให้ทุกคนในราชสำนัก และบรรดาสมณะไม่ชอบ เหมือนท่านยืนอยู่ตัวคนเดียวฝั่งนี้ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่ง คือบุคคลที่กำลังวางแผนจะทำร้าย กินเลือดกินเนื้อท่านอยู่ ความรู้สึกถึงอันตราย ถึงแก่ชีวิตชัดเจนอยู่รอบตัว ท่านตัวคนเดียวไม่มีทางสู้กับคนคิดร้ายเหล่านั้นได้ วิธีเดียวที่จะรอดพ้นได้ คือการถวายคดีเรื่องราวของตนไว้กับพระเจ้า เพื่อพระองค์ทรงพระยุติธรรมจะคุ้มครองป้องกัน พระเยซูเจ้าทรงมอบทุกสิ่งไว้ในพระหัตถ์ของพระบิดา พระองค์ทรงล่วงรู้ถึงจิตใจโหดร้ายหมายจะเข่นฆ่าที่พวกชาวยิวมีต่อพระองค์ จงรักพระเยซูเจ้า จงยืนอยู่เคียงข้างพระองค์ เพราะพระองค์ทรงยอมตายเพื่อท่านและมนุษย์ทุกคน จงถวายคดีของท่านไว้กับพระองค์ แล้วพระเจ้าจะทรงช่วยกู้ท่านจากหายนะทั้งปวง พระองค์ทรงยืนอยู่ฝั่งเดียวกับท่าน ยามท่านลำบากหวาดกลัว ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2021